สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องพรรณภาขาเลาะนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาที่สุพรรณบุรี วัดป่าเลไลนะคะ ที่นี่คือตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณนะคะ วันนี้ที่ตลาดนัดเรามาก่อนเวลานะคะ ที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ มีทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ บ่ายโมงจนถึง2 ทุ่มนะคะ สำหรับนะคะอาทิตย์นี้พิเศษนะคะ ที่ตลาดนัดสุพรรณก็คือต่อไปนะคะ ใครที่มาเดินตลาดนัดสุพรรณนะคะ จะมีคูปองแบบนี้นะคะ เมื่อลูกค้าซื้อต้นไม้นะคะ1ต้นก็จะได้คูปองอย่างนี้นะคะ1ใบเพื่อไปจับของขวัญนะคะ จับรางวัลนะคะ อยู่ด้านนู้น เดี๋ยววันนี้พรรณภาจะพาเอฟไม้แล้วเอาคูปองไปจับรางวัลนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมไม้กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีแบบว่า บางร้านที่ยังมาแล้วตั้งร้านอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้ยอะไรเนี่ย คืออะไรลุ้นด่างคะเนี่ย
เป็นเศรษฐีพันล้านครับ
เศรษฐีพันล้านลุ้นด่าง50 บาท โอ้ อย่างนี้ลูกไม้
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ ทำเอง
ซื้อแม่มาครับ
อ๋อ อย่างนี้
เป็นลูก แม่เขาว่าเป็นมันมีงามวงวานผสมอยู่อะครับ
อ๋อ ต้นละ20 บาทนะคะ ท่านผู้ชม ที่นี่ต้นละ20 บาท แล้วก็อย่างนี้ต้นละ50 บาท
เป็นไม้มีชื่อครับ
50 บาทนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะ
เจ้าคุณปัจจนึกครับ
เจ้าคุณปัญจนึก50 บาท แล้วก็ นี่นะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เท้าลำไพเหรอคะ หรือว่าอะไร
มัคควาน
อ๋อ มัคควาน อย่างมัคควานอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้นละ100ครับ
100 บาท เดี๋ยวเรามาดูไม้สวยนะคะ ที่ร้านนี้กัน เป็นเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดน่าสวยมาก ฮาร์ปด้วย น่าสวยจริง ฮาร์ปด้วย ต้นนี้เท่าไหร่นะคะ
3,000ครับ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ เขาโตแล้วนะคะ เลยคืบหนึ่งแล้ว แล้วก็มี4ใบต้นนี้ แล้วก็จะมีมงคลปฐม
ครับผม
มงคลปฐมนี่นะคะ สวยเหมือนกัน แล้วมงคลปฐมเท่าไหร่คะ อย่าง
2,000ครับ
ราคาอยู่ที่ 2,000 มีนพเก้า มีพรเจ้าสัว พรเจ้าสัว ก็กัดมาแล้ว มีเทพอัศราสวยๆนะคะ สวยๆอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
3,000ครับ
ราคาอยู่ที่ 3,000 โหยสวย สวยมาก ฮาร์ปด้วยอ่ะใบเนี้ย
ใช่ครับ
สวยจริงสวยจริงแล้วก็จะมีสมประสงค์ค่ะ อันนี้เป็นราศีพฤษภเหรอคะ
ใช่ครับ
ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์ ราศีพฤษภอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่450ครับ
อ๋อ450 บาทนะคะท่านผู้ชมแล้วไซส์เล็กแล้วคะ
ไซส์เล็ก250ครับ
250อุ๊ยอันนี้เป็นนางวิชุดา
ใช่ครับ
นางวิชุดาอันนี้ก็คือตับสงกรานต์ใช่ไหมคะ
ตับรามเกียรติ์ครับ
อ๋อตับรามเกียรติ์เหรอ
ใช่เป็นยักษ์ครับ
เป็นยักษ์เหรอ
ผู้หญิง
นางวิชุดานะคะสวยนะแล้วนะคะอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้นละ450ครับ
450 บาทค่ะท่านผู้ชมใครนะคะอยู่ตับรามเกียรติ์ที่เก็บ ตัวผู้หญิงยังไม่ครบนะคะอันนี้นางวิชุดายังมีนะคะก็ที่นี่มีน้องเขามีอันนั้นเป็นยักษ์ปักหลั่น
ใช่ครับเป็นบอนป้ายครับ
โอ้สวยเท่าไหร่คะอย่างนั้นอะ
ต้นนี้อยู่500ครับ
อ๋อ500ยักษ์ปักหลั่น500
ครับ
แล้วไอ้ต้นเล็กนี้ล่ะคะ
ต้นเล็ก400ครับ
ต้นเล็ก400 อ๋อ
ป้ายแล้วเหมือนกัน
ไม้สวยค่ะที่ร้านแต่น้องก็ยังส่งออนไลน์เหมือนเดิม
ส่งครับ
ส่งออนไลน์เมื่อกี้ที่ถ่ายมาถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ทักน้องเข้ามาได้ที่เบอร์อะไรนะคะ
0962266863ครับ
ค่ะอ๋อขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
ไม้สวยค่ะ โอ้ย อันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ เรามาดู ร้านนี้ค่ะแถวนี้นะคะ100 บาทหมดเลยก็จะเป็นบอนที่มีชื่อนะคะ เป็นบอนที่มีชื่อราคา100มี หลวงราชเสน่หาอย่างนี้นะคะ เทพอัปสราแต่เขาไม่ป้ายนะคะก็ต้องไปลุ้นป้ายเอาเนี่ยค่ะอันนี้ราคา100 บาทแล้วก็มีศิลาหุ้มทองที่เป็นหน้าเขียวๆอย่างนี้นะคะราคา100 บาท ส่วน ร้านนี้ แถวนี้นะคะเป็นมหาชัยแผงก็เขาจะขายอยู่ที่200 บาทจะมีณเมืองนนท์แผงองคุลิมานนะคะ200แล้วก็มีคุณหญิง200ค่ะ มีพันดาว200ไกรทองประเสริฐนะคะราคาอยู่ที่200คืออันนี้คือ200 บาท สุรเสนสุโขทัยอย่างนี้นะคะ200 แถวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่300ก็จะมีหมอสีน้อย มีเจ้าพญาหมื่น หมอจินดานะคะ แล้วก็จะมีเศรษฐีสุพรรณ มีทองม้วน มีพัทยา โอ้ มีเถนกวาดนะคะท่านผู้ชม เถนกวาดใครที่ยังไม่มีเนาะนี่เถนกวาดมีราคาอยู่ที่300บาทค่ะ ที่นี่ขายเจ้าจักรพรรดิราคา500นะคะ เศรษฐีพันล้านต้นนี้ราคา700บาท แล้วก็พรมณี มีพรมณีนะคะ มงคลสยาม ปีมะโรง ห่อไม้สวย แต่ว่า มงคลสยามนี้ราคา 1,200 บาท พรมณีก็ 1,200 นะคะ แล้วก็ปีมะโรงนี้600ต้นนี้เขามีลูกไม้ด่างนะคะเนี่ย800บาท เจ้าของร้านไม่อยู่นะ <laughs> เจ้าของร้านไม่อยู่เดินไปไหนไม่รู้นะคะ ก็มาแอบถ่าย เทพสายลุง 2,000 อันนี้มีส่งออนไลน์ไหมคะแม่ค้ามีใช่ไหมคะอ๋อไม้สวยๆที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็แม่ค้าบอกมีส่งออนไลน์ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมอยากได้ไม้ติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
เพจรัตดาวันพันไม้
เพจลัดดาวันพันไม้นะคะ
ใช่ แล้วก็เบอร์โทรก็ 0800242024 ค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้ชมได้ค่ะ
อุ๊ย อันนี้
เทวาสุวรรณ
เทวาสุวรรณนะคะ ท่านผู้ชมราคาอยู่ที่ 8,000 บาท โอ้ไม้สวย อ๋อ อันนี้ต้นแม่ ต้นแม่นะคะ อันนี้ต้นลูกก็คือขายไซส์ลูกเนี่ย 8,000 แล้วไซส์แม่ขายไหมคะ
8,000 บาท ไม่
ไม่ขายนะคะ เอามาชม
ถ้าตีราคาก็40,000
อ๋อค่ะ แล้วก็จะมีอมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้ 40,000 ค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ วันนี้มีทั้งไม้เทพแล้วก็ไม้ธรรมดามาขาย ถ้าในกล่องนี้เป็นไม้เทพหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอส่องให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเพชรกลางบ้าน ราคา 6,000 โอ้ว้าว อันนี้น้ำเมืองนนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ณเมืองนนท์นะคะ นี่หน้านี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,000 มณีล้อมเพชรค่ะ เขาด่างนะคะมณีล้อมเพชรด่างมาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,000 เหมือนกันทรัพย์พูนผล เป็นไม้หน้าแบบชมพูชมพูเหมือนกันหมดเลยนะคะเนาะ มีมหานครค่ะ 20,000 เดี๋ยวให้ชมมหานครนะคะนี่มหานคร แล้วก็จะมีณเมืองนนท์ต้นนี้นะคะราคา 3,500 บาท
อันนี้นะมังนน
อ๋อแถวนี้ใช่ไหมคะ 3,500 ทำไมต่างจากต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้อีกที่หนึ่ง
อ๋ออาจารย์เมืองครับพี่
อันนี้อาจารย์เมือง
อ๋อ
ใช่อันนี้อาจารย์เมืองเป็นไม้ของสวนลุงศักดิ์ครับ
อ๋อขอโทษทีค่ะเมื่อกี้อัปเดตผิดนะคะอันนี้เป็นของ ไม้ชื่ออาจารย์เมืองนะคะราคาอยู่ที่ 8,000
ใช่ครับสวนอาจารย์สมศักดิ์วัดปางทองครับ
อ๋อแต่ถ้าณเมืองนนท์ก็คือราคานี้
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
3,500 ก็จะมีอยู่3ต้นนะคะ
ครับส่วนต้นข้างหน้ามันจะออกแนวแผงเขียวหน่อยพี่
ค่ะ
ถ้าหน้าปกติจะเป็นแบบนี้
อ๋อหน้าปกติจะเป็นแบบนี้
ใช่พี่
อันนี้ก็จะมีเขียวหน่อย
ครับ
แต่ว่าต้นนี้ก็สวยเนาะ
ครับผม
สวยกว่าสวยกว่า
ครับผม
<laughs> แล้วก็จะมีหนุมานประสานกายนะคะ อ๋ออันนี้ใบใหม่เขาใช่ไหมคะชมพูเนี่ยก็คือเปิดมา
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ใบใหม่มาแล้ว
ด่างแล้วด้วย
ใช่ครับพี่
ค่ะก็ราคาอยู่ที่ 5,000 อันนี้เป็นอะไรนะคะ
โวคาโน่พี่
โวคาโน่ว้าว 25,000 ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ มีต้นเล็กนะคะแต่ต้นแม่ไม่มี
ครับต้นแม่ไม่ได้เอามา
แล้วก็จะมีอับสรสวรรค์อันนี้ก็จะราคาหลักพันนะคะ
ใช่
อับสรสวรรค์เนี่ย650
ครับ
9ทับเหรอคะ
ใช่ใช่เขียนไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เก้าทับ
9ทับไม่ใช่นพเก้า
ไม่ใช่ครับพี่เก้าทับจะอีกแบบ
9ทับนะคะราคา 2,000 บาท พรรณภาก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันพญาดำรง 1,200 ค่ะ แล้วก็มีเกราะเกตเนี่ย
ใช่
1,500
ครับ
อุ้ยมีไม้เยอะมากเลยอ่ะ มีไม้แบบว่าสวยๆปฐ
ปฐมนนท์
มนนท์นะคะ 2,000 บาทขุม
เออไม่ศิลาแผงเขียวนะพี่
อ๋อศิลา ตัวนี้นะคะราคาเท่าไหร่คะต้นเนี้ย
ศิลาผมขายอยู่1,000
1,000 บาทแล้วก็มีรัศมีเงินนะคะ
ครับพอดี ใช่ครับพี่
รัศมีเงินเนี่ย750โอ้ไม้สวยๆเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะสนใจก็ติดต่อแม่ค้า เบอร์เมื่อกี้ได้เลยเนาะ <laughs> มาดูไม้ด่างกันบ้างค่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยมีหูช้าง อ๋อ อันนี้เป็นประกายดาวเหรอคะ
ประกายดาวครับ
ประกายดาวนะคะแล้วถ้าไซส์นี้เท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
ไซส์นี้5,500ครับ
5,500 ประกายดาวประกายดาวหมดเลย
ครับ ครับ
ไม่มีบุษราคำให้ชมไม่มีนะคะอันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ
ไม่มีครับไม่มี
5,000 5,500 แล้วไซส์เล็กลงมาอย่างนี้ล่ะคะ
ไซส์เล็กอันนั้น4,000ครับ
อ๋อ 4,000
แล้วก็มีพันกว่าบาทต้องพัน 1,500
อ๋อราคา
1,500 2,000 2,500ครับ
2,500ก็มีนะคะท่านผู้ชมประกายดาวนะคะประกายดาว แล้วก็เราเจอ ช้างเหลือง
ครับ
ช้างเหลืองไซส์นี้เท่าไหร่นะคะ
1,500ครับ
1,500 บาทนะคะนี่โอ้ ช้างเหลืองยังมีอยู่แต่ว่าบอนกระดาษไม่เจอแล้ว
ไม่มีครับบอลกระดาษไม่มี
ไม่มีแล้ว แล้วฟาโลตอนนี้เป็นไงคะฟาโล
ฟาโลก็
ไซส์เนี้ย
ไม่แพงครับต้นละ100ครับ150 บาทต้นละ 100
ราคา 100นะคะท่านผู้ชม ราคา100นะคะนี่นะคะหน้าชัดแล้วนะคะ
หมดแล้วมะ หมดแล้วห้อง
สีก็ขาย นอกจากไม้ ด่างแล้วนะคะบอนสีก็ยังขายอยู่
ครับ
ต้นนี้นพเก้า
ครับ
เท่าไหร่คะนพเก้าต้นเนี้ย
900 500 บาทครับ
โอ้ราคา500ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวนะนี่500แล้วก็จะมี
ไม่แพงแล้วครับ
ไม้อย่างอื่นนะคะอีกเยอะเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวนะคะขออนุญาตอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ครับได้ครับ อันนั้นคืออีพีมาเบิลครับ
กี้บอกชื่ออะไรนะคะ
อันไหนฮะ
เนี่ยค่ะเขา
อีพีมาเบิลครับ
อีพีมาเบิลนะคะต้นละ800 บาทค่ะโอ้
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้นะคะที่เราถ่ายมาบุษราคำอย่างนี้นะคะอันนี้มีส่งออนไลน์ไหมหรือว่านัดรับ
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวให้พ่อค้าฝากเบอร์โทรนิดนึงเนาะเผื่อ
092ครับ
092
590
590
5553
553นะคะถ้าสนใจนะคะท่านผู้ชมสนใจ
ครับ
ประกายดาวนะคะช้างเหลือง ก็สามารถโทรมาติดต่อเบอร์นี้ได้เลย ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็มาร้านนี้ก็จะเป็น ลูกไม้ค่ะลูกไม้ราคาก็
เลี้ยงนอกตู้นะคะลูกไม้
อ๋อลูกไม้เลี้ยงนอกตู้
ค่ะ
ราคาก็จะเริ่มตั้งแต่80 บาทนะคะแล้วก็จะมีราคาหลักร้อย ก็จะดูตามความน่าสวยของเขาแล้วกันนะคะลูกไม้เนี่ย คือหน้าเยอะ
ไม่ต้องใส่ตู้เลยค่ะไม้มีหัวหมดเลย
อ๋อแม่ค้าบอกว่าเลี้ยงนอกตู้
เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ
โอ้สวยค่ะก็แดงแดงนะคะแล้วก็มีไม้อะไรเด็ดๆมั่งคะ
อ๋อต้นอันนี้จะเป็นปราสาทเพชรค่ะไม้ป้าย
ตัวปราสาทเพชรค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ ปราสาทเพชรแต่ว่าเขายังไม่ป้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะเขาจะป้ายตัวนี้ก็จะเป็นปราสาททองแผะผ่าแผงก็จะเป็นยอดปราสาทเขาจะมีกาบมีแท่งอะค่ะจะเรียกแท่ง
อ๋อ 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 ค่ะโอ้ขอชมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือผาบ
เป็นยอดปราสาท
ยอดปราสาทก็คือเป็นไม้ที่มีแข้ง
อันนี้ผ่าจากต้นนี้
อ๋อผ่าจากต้นนี้
ตัวนี้จะเป็นปราสาททอง
ค่ะ อันนี้คือปราสาททองแต่ว่าผ่าแล้วแผงก็ออกมาอย่างนี้มี
ใช่ผ่าแล้วแผง มีแท่งมีเหมือนบอลกราบใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะตรงนี้เขาจะเรียกแท่ง
อ๋อค่ะเออ
ต้องเลี้ยงในตู้ค่ะถ้าบอลกราบจะเรียกยอดปราสาท
ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งได้ไม้ไปอีกหนึ่งชื่อนะคะ ช้างเหลืองนะคะที่นี่ร้านนี้ก็มีช้างเหลืองเหมือนกันราคา 1,000อ๋อเป็นไม้แยกหน่อราคา1,000
ไม้แยกหน่อ ลดได้นะคะจากราคาป้าย
เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันต่ออันนี้จะมีลูกไก่ ชมพูสิริ
ชมพูสิริค่ะ
มีไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
อ๋อ150 บาท ร้อย
150 บาททุกกระถางเลยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าทุกกระถางทั้งหมดเลยนะคะ 150 บาทอุ้ย150
ทั้งหมดเลยค่ะใช่ใช่จ้ะใช่จ้ะ
บาทนะคะมีพระราม มีออกศึกนะคะ150 บาทอันนี้เป็น
นางเสือดาว
นางเสือดาวค่ะ
ไม้แยกหน่อนะจ๊ะแล้วก็มีรวยล้นฟ้า
อ๋อลอยล้นฟ้าก็150เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมมีจอมทัพ
ใช่จ้ะ
แล้วก็จะมี
ม่วงมงคล
ม่วงมงคล
มีหลวงราชค่ะ
มีหลวงลาด
ละหลวงราชเสน่หาอันนี้เทพอักษราค่ะ
ค่ะ เทพอัศราแต่ไม่ป้าย
ค่ะ
ราคาลุ้นป้าย 150 บาท
ลุ้นไปต้นแม่ด่างนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไม้ป่า
โคตรน่าลุ้นเลยนะคะ150เนี่ย <laughs> ถ้าลุ้นป้ายมาเนี่ย
มาค่ะเพราะต้นปลายไปแล้วเมื่อกี้นี้เขาไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยถาดหนึ่งเขาไปแล้วเหลือแค่นี้ค่ะ
ถ้าป้ายนี้ขายไปเท่าไหร่นะคะ
ขายไป350
อ๋อ350แต่ไม่ป้ายอย่างนี้ ราคา150 บาทนะคะถ้าใครนะคะอยากจะลุ้นป้ายนะคะนี่เลยค่ะต้นนี้เลยเนาะ
ค่ะใช่จ้ะ
น่าลุ้น150 บาท
หมดแล้วไม้เขารับ
แล้วอย่างนี้มีส่งออนไลน์ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
มีอ๋อแม่ค้าบอกมีส่งออนไลน์ด้วย
จ้ะ ค่ะที่โทรออนไลน์
อ๋อ
โทรได้จ้ะ
อะไรนะคะ ค่ะ
065-536-8798
ค่ะอ๋อ
ขอฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะแม่ค้าสุพรรณนะคะนี่
ค่ะ
สวยด้วยราคาถูกด้วยนะคะ
ค่ะ มีไม้ทุกชนิดนะจ๊ะแต่นี่มันหมดแล้วเมื่อกี้พ่อค้าเขามารับไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีนางฟ้าก็150เหมือนกันจ้ะ
นางฟ้านะคะนี่150
เพชรเจ็ดสีนี่ก็ลุ้นด่างกันแต่ต้นแม่ก็ด่างหมดนะจ๊ะ
เห็น 150เหมือนกันโอ้
ค่ะ
แล้วเห็นช้างเหลืองอย่างนั้น
ค่ะ 900จ้ะ
โอ้ช้างเหลืองอย่างนี้นะคะ900นะคะ
ด่างทุกใบนะจ๊ะ อ่า ไม่มีหลุดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ด่างทุกใบจ้ะ
ราคาหลักร้อยนะคะท่านผู้ชม900ค่ะช้างเหลืองนะคะย้ำว่าช้างเหลือง
อันนี้โชคเก้าชั้นจ้ะ 500จ้ะ
โชค 9ชั้นอุ้ย 500
นี่ไม้เขาที่มันนิดนึงก็มีน้อย
ค่ะ
ไม้มันหล่น
500 บาทค่ะ
500 บาท
ค่ะโอ้สวยสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ มาอีกร้านนะคะแสงพระธาตุ
อันนี้ก็สวย
แสงพระธาตุนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
แสงพระธาตุแป๊บนึงนะคะ
โอ้300ขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะ 300
แสงพระธาตุแล้วก็จะมีพัทยา
พัทยา 500ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีงามวงวาน
งามวงวานก็500 ค่ะ
งามวงวานนี่คือเขาไม่ป้ายหรือว่ายังไงคะ
อันนี้เขาจะเป็นน่าจะเป็นลูกงามวงวานนะคะ
อ๋อ
น่าจะคือลูก
น่าจะเป็นลูกงามวงวาน
เพราะว่าเพื่อนฝากขาย
อ๋อค่ะ แล้วก็มีเทพเทวา
ค่ะ
นะคะเท่าไหร่คะ
เทพเทวาก็300ค่ะ
300 บาทอ๋อไม้กัดสีหมดทุกต้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ที่กัดสีทุก
ค่ะ
พระนารายณ์เท่าไหร่คะพระนารายณ์
ต้นนั้น250ค่ะ
ราคา 250
จะเป็นนางผิวแต่คล้ายๆกันนางผิว400
อ๋อ หนังผิว400ค่ะ
อันนี้ราชาวดี ราชาวดีมี2ต้น ราชาวดี850ค่ะ
850 บาท ก็จะมีไม้อันนั้นก็เป็นเทพอักษราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ป้ายค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วขายเท่าไหร่คะเนี่ย
เทพอัปสรา150ค่ะ
150 บาทเหมือนกันนะคะที่นี่เขาขายราคา150นะคะลุ้นป้ายแต่เป็นบอนที่เขาทรงสวยมากแล้วก็ ตอนนี้ใบเขียวอยู่
แต่ถ้าเกิดว่ากัดด่างก็500ข้างบน
อ๋อ
แต่ว่าแข้งหลุด
อ๋อไหนคะขอชมหน่อยได้ไหม
นู่นน่ะ ต้นนั้นที่ใต้เขียว
อ๋อ
500
ค่ะ
แต่ว่าแข้งเขาหลุด
อ๋อแข้งหลุด
แต่เขาป้าย
แข้งหลุดก็เลยดูไม่ออกเลย
ใช่แต่ดูยากใช่ใช่แต่ว่าแข้งเขาหลุดธรรมดาเขาจะมีแข้ง
อ๋อดูไม่เหมือนเทพอัศราเลยนะคะ ค่ะจะมีแข้งอย่างนี้แต่เผอิญว่าต้นที่ด่างมาแข้งหลุดไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ลนพัฒน์
ใช่โรนพัฒจะเป็นไม้เก่าค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้ต้นนี้150ค่ะ
150 เหมือนกัน
ยังไม่กัดมากเพิ่งจะเริ่มกัด
มีกูเปลันด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เป็นรัน350ค่ะ
อ๋อ 350บาท
ไม่แพง
เป็นไม้ราคาหลักร้อยนะคะตอนนี้ราคาแบบว่าจับต้องได้แล้วที่นี่ก็ยังมีปีมะโรงขายด้วย
ใช่ ปีมะโรง850
850 บาทค่ะไม้สวยๆนะคะ เนี่ยอันเนี้ยแม่ค้าเขาก็จะมีไม้ไซส์ใหญ่ด้วย
อ่าไซส์ใหญ่ก็มีค่ะอันนั้นเขาก็มีลูกนะคะอันนั้นชื่อติงเสียเหลียงเขาจะเป็นไม้เก่าเนี่ยค่ะลูกเขา
อ๋อ
ต้นละ100
ต้นละ100 บาทโอ
ใช่ค่ะ
้ แต่คือต้นนั้นคือต้นแม่
ใช่ค่ะอันนั้นคือต้นแม่ต้นแม่เขาใบใหญ่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเข้าเฝ้า
อ๋อ เป็นข้าวเฝ้าใช่ไหมคะ
ใช่เข้าเฝ้าแล้วก็จะเป็นสาวสันกำแพงต้นนี้คือสาวสันกำแพง
ต้นนี้ใช่ไหมคะ สาวสันกำแพง
ใช่ค่ะสาวสันกำแพงอันนี้
อย่างนี้ไซส์ใหญ่อย่างนี้ขายไหมคะ
ขายค่ะ
เท่าไหร่คะไซส์ใหญ่เงี้ย
ต้นนี้ไซส์ใหญ่ขายอยู่ที่800ค่ะ เพราะว่าเขามีลูกด้วยนะคะ
800
มีลูก
มีลูกนะคะท่านผู้ชม800 บาทนะคะ
เขามีหัวนะคะ หัวใหญ่
ค่ะแม่ค้ามีส่งออนไลน์
ค่ะ ส่งออนไลน์ด้วยค่ะ
ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ก็คือถ้าใครสนใจท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
0618528460
ค่ะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม้สวยๆราคาหลักร้อยนะคะ แม่ค้าบอกมีส่งออนไลน์
ค่ะหูช้างด่างเหลืองก็มีค่ะ แล้วก็บอนกระดาษกา
อ๋อ
ออดิบ
มีออดิบ มีกระดาษด่าง มีหูช้างนะคะ มีครบหมดเลย
ค่ะส่วนฝากร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะ ราคาหลักร้อยเหมือนกัน ก็จะมีอะไรคะเนี่ย แดงมงคลนะคะ ราคาอยู่ที่200 บาท มีของขวัญนะคะ ก็200เหมือนกัน ไม้ราคาหลักร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาร้านน้องน็อตนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ค่ะ
พ่อค้าคนเดิมค่ะ
ใช่ วันนี้ก็ยังมีบอนเก่ามาอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ก็จะมี
ทีนี้ มีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ที่แบบว่า อันเนี้ยคืออยากแบบแนะนำมันเป
แนะนำ อ๋อ็
นชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะครับ
เทเวศนฤมิต
ใช่ เป็นบอนที่แผงจากเทพเทวฤทธิ์ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นการผ่าแล้วแผงน้องก็จะป้ายสวยๆแบบนี้
ก็จะป้ายเหมือนกันค่ะ
ใช่
จะเป็นแดงเข้มกับสีเขีย่วอย่างนี้นะคะ
ครับ ใช ใช่ครับ ใช่
แล้วต้นนี้ปล่อยอยู่เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้จะเปิดอยู่ที่2,500ครับ
2,500อันนี้คือราคาหน้าตลาด
ใช่ ใช่ครับ
ยังไม่รวมส่งหรือว่ารวมแล้วคะ
ใช่ครับ ยังไม่รวมครับยังไม่รวมส่งแล้วก็มีแบบแลนๆหน่อยก็เป็น
ยังไม่รวม
เล็บมังกรครับ
เล็บมังกรว้าวสวยอ่ะ
น้องจะเปิดใบใหม่สวยต้นนี้สวยมากครับเริ่มกัดเหลืองแล้วครับ
ค่ะ
น้องจะกัดเหลืองชมพูอย่างนี้ใช้
โอ
่
สวยนะคะ
ต้นนี้เปิดอยู่ที่3,000ครับ
ต้นนี้นะคะเปิดอยู่
อันนี้เป็นตั้งแม่ได้เลยนะครับพี่
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ย
3,000
ใช่น้องค่อนข้าง
ก็คือถ้าว่าเป็นไม้ ประเภทใบไผ่เนี่ย เขาจะไม่ต้นโตถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เขาจะเป็นต้นเล็ก
เขาก็จะเป็นใบออกมีสะโพกกว้างออกมานิดนึง ใช่อันนี้ก็เริ่มแบบมีแล้วกัดชมพูเหลืองอย่างเงี้ยครับพี่
ค่ะอ๋อ
ใช่ อย่างนี้
นี่นะคะ เล็บมังกร
ใช่ ใช่แล้วก็จะมี
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่3,000 บาทครับรวมส่งให้ครับอันนี้ใช่
ค่ะ รวมส่งอ๋อ
แล้วก็จะมี นพเก้าครับ 450
นพเก้า โอ้ย 450 นะคะท่านผู้ชม
405 ครับ 450ครับ
มีหลายต้นเลย
ใช่
ค่ะ
นี่ครับ
ราคา 450
ใช่ครับ
ต้นนี้ก็สวย แต่ต้นนี้สวยกว่าเพื่อนเลย
ใช่ต้นนี้สวยครับพี่
ใครอยาก F ก่อนนะคะ ต้อง F ต้นนี้ก่อนสวยแล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ได้ครับ อันนี้เกาะเกร็ดครับ
ค่ะเกาะเกร็ดต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เกาะเกร็ด 1,000 บาทครับพี่ 1,000 บาท
อ๋อ 1,000 บาทแต่เขาป้ายอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนี่
ใช่ป้ายนี่ข้างใบเลี้ยงก็ป้าย
ใบ
ใบ
ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใบใหม่ขออนุญาตนะ
ใช่ใบใหม่ยังลุ้นก่อน
อ๋อลุ้นก่อนค่ะ
ยังกลางไม่สุดนะพี่ใบใหม่ แล้วก็
1,000 บาทนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ด
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีทางนู้นที่เป็นแบบตับสะพาน
ตอนนี้ ตับอะไรนะ
วิษณุกรรมสิทธิ์ครับเนี่ย จะเป็นอันต้นนี้ ใช่แล้วก็มีองครักษ์ครับ
อันนี้องคลักษ์ราคาเท่าไหร่อ่ะองคลักษ์
องครักษ์ใช่ องครักษ์เปิดอยู่ที่450ครับพี่ ใช่
450อ๋อสวย
จรกาก็ยังมีอยู่นะเบบี เมื่อกี้ลูกค้าเอาไปแล้วจรกาตับอีเหนา
อ๋อ จอละกาอยู่ตับอะไรนะคะ
ครับ ตับอีเหนาครับพี่ใช่จรกา
ตับอีเหนานะคะเป็นบอนโบราณ
ใช่
ค่ะราคาล่ะคะ
350รวมส่งครับ
350รวมส่งแล้วต้น่นี้คือ
ใช อันนี้ตับสะพานครับวิษณุกรรม
วิษณุกรรม
กรรมใช่ครับ
ค่ะมีต้นแม่ให้ชมไหมคะอย่างนี้
อันนี้ ต้นแม่ มันอยู่ในโทรศัพท์อะพี่
อ๋อก็คือ
ใช่ แต่ถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมส่งต้นแม่ให้ดู
อ๋อ
ใช่อันเนี้ย
ถ้าใครสนใจนะคะอยากชมต้นแม่ทักหลังไมค์
อันเนี้ยเขาเป็นบอนป้ายนะพี่
ค่ะ
เนี่ยมันจะเนี่ยดูหลอดใหม่ตอน
เอ้ยเดี๋ยวนะคะ
เนี่ยหลอดใหม่มันจะ
หลอดใหม่ออกมา
สวยพี่อันเนี้ยตับสะพานยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ ใช่แต่
อ๋อค่ะ
มีตัวตนจริงอย่างอุสามณีนี่ก็350
อ๋ออุสามณี
ใช่เออใช่ครับอุสามณี
350 บาทแล้วก็จะมีไม้อย่างอื่น
ใช่ใช่ครับพี่ เจ้าฟ้ากุ้งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีเจ้าฟ้ากุ้งก็จะเป็นบอนโบราณนะพี่ เจ้าฟ้ากุ้งจะเป็นบอนโบราณ
ไอ้นู่นคืออะไรคะนู่นอะกาบ
กาบลูกไม้ครับอันนั้นจะเป็นลูกไม้
อ๋อเป็นลูกไม้
ใช่ อย่างชมพูพานอย่างเงี้ยก็ ต้นแม่เขาอันเนี้ยเจ้าฟ้ากุ้งครับ
อ๋อเจ้าฟ้ากุ้ง
ใช่ จะสวยแบบนี้เลย
สีสวยชมพูหวานอื
ใช่ใช่
ม
เจ้าฟ้ากุ้งสุดสาครอะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือต้นนู้นเหรอคะเจ้าฟ้ากุ้ง
อ่าเจ้าฟ้ากุ้งคือเบบีตัวนี้พี่
ต้นนี้อ๋อ
ใช่ เปิดอยู่ที่450ครับ
ราคา 450 โอ้ 450นะคะท่านผู้ชมนี่
รวมส่ง สวย เจ้าฟ้ากุ้งจะสวยแล้วก็ชมพูพาน
ค่ะ
แต่ บางคนก็เข้าใจว่าเป็นชมพูพานของเมืองแต่อันเนี้ยจะเขาจะเป็นชื่อชมพูพาน
ชมพูพานคือต้นนี้เหรอคะ
ใช่ต้นมัน ใช่ใช่ครับ
ต้นนี้
เปิดอยู่350 ต้นไหม
ไหนขอชมหน้าแม่อ๋อลายสวยนะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ ลายสวยมากครับพี่แต่คนก็ยังจำไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าจะเป็นบอนเก่า
ค่ะ
ส่วนร้านเราน่าจะเป็นบอนเก่าเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกไม้สวยๆมาเปิดบาง
อืม นี่นะคะแต่เป็นลูกเขาซึ่งเขายังไม่กัดนะคะแล้วราคาอยู่
ใช่ 350 บาท
350 บาทโอ้ยรวมส่งแล้วด้วยนะคะ
รวมส่งให้ครับ เป็นบอลเก้าแบ่งๆกันไปดูแล อันนี้ก็เป็นแบบลูกไม้ที่แบบ
ค่ะ
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องน็อตก็ยังขายเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ เฟซก็ยังเป็นเฟซ
ใช่
เดิมนะคะ
พี่น็อกคิโอเหมือนเดิมครับ
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมไหนที่ยังไม่เคยติดตามน้องน็อตเลยนะคะอยากจะติดตามใน
ได้
Facebook ชื่อ Facebook อะไรนะคะ
พี่น็อกคิโอพี่น็อกคิโอครับ
ค่ะ หรือว่าเบอร์โทร
099ครับ3718176ครับ
ค่ะ โอ้โห
ถ้าเข้ามาถามได้พี่บอลเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยบางตัวมันยังไม่ได้ผ่าออกมาก็มี
อ๋อค่ะ
ใช่อย่างนิลการอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ราคาก็แบ่งปันกัน
ค่ะ
หรือว่าใครแบบอยากหาต้นไหนถ้าผมมีก็วันนี้มันเอามาไม่ได้เยอะ
ขอบ ค่ะ
ใช่
อ๋อ วันนี้ก็คือเรามาอัปเดตน้องที่ตลาดสุพรรณเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ใช่กัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่
ครับ ขอบคุณครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ที่ให้ชมไม้สวยๆนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อัปเดตมาหลายร้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันนิดนึงนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่ EP 2 นะคะ เพราะว่าวันนี้เราอัปเดตมาหลายร้านแล้วค่ะ